สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ ย่าพรจะลงคลิป ที่ไปกินเลี้ยงงานวันเกิดปู่นะคะ ปู่น้องชาบู ที่ร้านหอมละมุนคาเฟ่ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ท่านผู้ชมก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่คลิป จานนี้จานแรกก็เป็นตำ ทะเลค่ะรวมค่ะ ก็จะมีปลาหมึก มีหอย มีปู แล้วก็ มีหมูยอ รวมอยู่ด้วยค่ะ ก็มีกุ้งค่ะ แล้วก็จานต่อไปก็เป็นสปาเกตตี้ บาโลนาร่านะคะ อร่อยค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ ที่เป็นชิ้นๆนั่นก็แฮมค่ะ แล้วก็3ชั้นทอดน้ำปลาค่ะ กรอบอร่อย ราคาก็ไม่แพงนะคะ ย่าพรวันนี้มีสเต็ก2จาน มีสเต็กเพิ่มอยู่ด้วยอยู่ในนี้2จานนะคะ แล้วก็อาหารที่เห็นนี่ค่ะ รวมทั้งหมด 1,200 กว่าบาทเอง อันนี้ซุปเห็ดค่ะ ย่าพรก็ซื้อ2ถ้วย แต่ย่าพรไม่ได้ดูราคาแล้วนะคะว่าถ้วยเท่าไหร่ รู้แต่ว่าพอทานเสร็จแล้วเขามาเก็บเงิน 1,200 ไม่ถึง 1,200 ดีค่ะ 1,187 บาท ก็ให้เขาไป 1,200 แล้วจานนี้ก็เป็นจาน ข้าวผัดต้มยำทะเลค่ะ ใส่ไข่ดาว เขาก็ใส่กุ้งกับปลาหมึกเท่านั้นนะคะ ร้านนี้เขาก็ทำอาหารอร่อยค่ะ จานนี้เป็นของย่าพร กินเองค่ะ เพราะว่าย่าพรมาแล้วพรไม่ได้เคยสั่ง ย่าพรก็เลยสั่งลองสั่งดู แล้วก็ยังมี สลัดกุ้งทอดด้วย อันนี้ขนมปังค่ะ ขนมปังปิ้งช็อกโกแลตเนยนมนี่แหละ จานไม่แพงด้วยนะคะ จานนี้ น่าจะ30 บาทค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีช็อกโกแลตเนี่ย เขาขาย20อันนี้จานนี้ก็ อร่อยค่ะ ชื่ออะไร จำไม่ได้ละ <laughs> ย่าพรจำชื่อไม่ได้ เขาจะมีขนมปังให้ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ แล้วก็มี ไอศครีมสตรอเบอรี่ แล้วก็มี น้ำผึ้งมาค่ะ แล้วจานนี้ เป็นบิงซูภูเขาไฟ โอวัลตินค่ะ ของย่าพรเองค่ะ แต่ว่าย่าพรไม่ได้ทานคนเดียวนะคะ ทาน หลายๆคนเลยค่ะ ช่วยกันทานเพราะว่าทานไม่หมด ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ